กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวลาวในญี่ปุ่นอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ peng กะสิมาเล่าเรื่องราวต่างๆนานาหั้นนะแบบ เลือกรวบลัดตัดตอนอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ตามที่เฮาคิดได้ตามที่เฮาใช้ชีวิตอ่าอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ peng มาอยู่นี่ก็ประมาณได้สิบปีแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่งงานมาเนาะก็แบบว่า มาอยู่ญี่ปุ่นแล้วประมาณได้สามเดือนหั้นนะ peng กะแบบบ่เป็นภาษาญี่ปุ่นอีหยังเลยแล้วก็แบบว่าเว้าได้ทักทายแบบว่าสบายดี เออ เอาบ่เอาจั่งซี้ล่ะ และหลังจากนั้น peng ก็ได้ไปเฮ็ดงานหั้นนะพี่น้อง peng ก็ได้ไปเฮ็ดงาน
ママ。
เพราะว่าเนาะอ่าสิขอเงินนำผัวนะก็ขอยากแบบว่า
ママ。
อ่ะเว้าสิเว้าเนาะ แบบว่าเงินเดือนเขาออกมาอีหยังหั้นนะ
ママ。ママ。
นั่นนี่
えっとね、わーちゃん、まだ来ないの？
うん。まだ来ない。ちょっと待ってね。今ママの話するからね。わ、あの、話することの忘れちゃうから、ちょっと待ってね。
うん。
อืมแล้วก็แบบว่าพอ peng มาอ่าอยู่ญี่ปุ่นเนาะประมาณได้สามเดือนนี่ล่ะ แบบว่ามีแต่แม่ย่ามาซอยหั้นนะเงินเดือนของสามีเงินเดือนของผัวหั้นนะ แบบว่าให้ก็คือบ่เต็มใจให้นี่นะ คนญี่ปุ่นตั้งขี้เหนียวเด้พี่น้องแม่นบ่ <laughs> พี่น้องว่าบ่ เนาะก็เกือบทุกๆคนก็ว่าได้อันนี้ก็คือ ก็ก็บ่ว่าทุกคนดอกเนาะอันนี้ก็คือสามี peng หรือคือผัว peng เนาะ เป็นคนขี้เหนียว อืมเป็นคนแบบว่า บ่ให้เงินเมียใช้ง่ายๆแล้วก็บ่ แบบว่า อืมจักสิว่าจั่งใด มันเป็นเรื่องเงินของเขาส่วนตัวของเขาบ่อิหยังสักอย่างหนึ่งหั้นนะ peng ก็บ่เคยขอและ peng ก็บ่เคยเอ่ยปากขอเงินนำผัวจักเทื่อเนาะ มีแต่เงินเดือนออกมาละ ผัวก็ถามว่า อ่าจ่ายตลาด เออยังเงินยังอยู่บ่จั่งซี้นะเพราะว่า peng ก็ มาอยู่เนาะสองสามเดือน peng ก็จ่ายตลาดก็คือมีแต่แม่ย่าจ่ายให้หั้นนะ เออมีแต่แม่ย่าจ่ายให้แล้วก็ ไปซื้อกับคงกับข้าว ไปซื้อกับคงกับข้าวแม่ย่าก็เป็นคนจ่ายบัดทีนี้ อืมก็ได้เงินเดือนนำผัวหั้นประมาณ อยู่สามเดือนหั้นนะสามใบพี่น้องเออ สามใบหรือว่าสี่ใบนี่แหละหลังจากนั้นก็คืออัน เงินแม่ย่าออกใช้จ่ายให้เนาะเพราะว่า peng ก็ไปซื้อกับข้าวแล้วก็จ่ายตลาดก็ยังแบบว่าอืมจ่ายเงินบ่เป็นอิหยังหั้นนะ เออ แล้วบัดนี้ เป้งก็มาคิดว่าโอ้ถ้าเกิดปัญหาอิหยังขึ้นมานี่ เฮาสิบ่มีเงินเก็บ อืม ไปซื้อปี้ยนต์กลับบ้านเดะเนาะ
物置。
เออ เป้งก็เลยตัดสินใจว่า เพราะว่ามันก็แบบว่าเวลายื่นเงินให้หั้นนะขนาดมาอยู่นำกันครั้งแรกๆเลย บ่ทันถึงปีเดะแค่อยู่แค่สามเดือนสี่เดือนเนี่ยนะ อืม แบบป้อนเงินให้ก็คือแบบว่า แบบคือยังมีกาวติดมือหั้นนะคือบ่เต็มใจให้หั้นนะทั้งๆที่แบบว่าเงินเดือนที่ออกมาหั้นก็ อ่าซื้ออยู่ซื้อกินนำกันเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปเป็นคนเฮ็ดงานแล้วเป้งก็ อ่าจ่ายตลาดอิหยังหั้นนะเป้งก็เลยไอ้ อ่า ว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ เพราะว่า เราก็เคยอ่านในอินเตอร์นิงอันอินเตอร์นงอินเทอร์เน็ตหั้นนะว่าคน นิสัยคนญี่ปุ่นเป็นแนวใดแบบว่า เขาจะเป็นคนขี้เหนียวแบบว่าการใช้จ่ายเงินแนวนั้นแนวนี้อิหยังหั้นนะ ก็เลยว่าถ้าเกิดปัญหาอิหยังขึ้นมานี่คือ เฮาสิบ่มีเงินซื้อปี้ยนต์กลับบ้านแน่นอนจั่งซี้นะ เป้งก็เลยตัดสินใจก็เว้าในโทรศัพท์นี่แหละ อืมเว้าในโทรศัพท์นี่แหละว่า อ่า เป้งต้องการอยากไปเฮ็ดงาน อืม ถ้าเป้งได้ไปเฮ็ดงาน เป้งก็จะ อ่า มีเงินเป็นของตัวเองแล้วก็การค่าใช้จ่ายตะลงตลาดอิหยังเราก็ช่วยเหลือกันจั่งซี้นะเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเดะจั่งซี้นะ เออ สามีก็เลยพาไปไอ้ Hello Work อืม ก็พาไป Hello Work แล้วก็เพิ่นก็ติดต่อหางานอิหยังให้แล้วก็เป้งก็ไปหั้นนะ
ママ、ママ、白い、白い髪の毛あった。
白い髪の毛あった。
うん。
うん、おばあちゃんなったからね。แล้วก็เลยก็เลยแบบไปครั้งไปสมัครงานครั้งแรกก็ดีใจ เพราะว่าเพิ่นก็ รับเอาเลยหั้นน่ะ เออ เพราะว่าเป็นเป็นโรงงานเนาะโรงงานแบบ ปลาแช่แข็งอิหยังสักอย่างนี่แหละเป้งก็ ไปก็เจอเพื่อนแบบต้อนรับแบบว่า สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เป้งหั้นไห้ไห้คุมื้อ เออน้ำตาไหลทุกมื้อ แม้กระทั่งกลางวันแม้กระทั่งกลางคืน แบบว่ามันมันมีความกดดันหั้นนะเป็นหยังก็เว้าว่า ชีวิตเป้งคือมาเจอแบบนี้วะจั่งซี้นะด้วยความรัก เออโอ้ลูกสาวลกผมงอกให้ <laughs> และด้วยด้วยความรักหรือว่าด้วยจั่งใดวะจั่งซี้นะความกดดันอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้ล่ะ
ママ見えた。
อืม いいよ แล้วก็มีความกดดัน กดดันหลายจนแบบว่า อืม สิเอาจั่งใดกับชีวิตดีวะจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮ็ดงานก็มีแต่คนเว้าให้เนาะ ว่าเราหั้นบ่เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ อันเว้ากันบ่เข้าใจนะ สั่งงานก็ อืม ถ้าเขาก็ เขาก็เว้าหั้นแหละว่าเราบ่เป็นภาษาญี่ปุ่นอิหยังหั้นนะ ก็เลยแบบว่า มีความน้อยใจ เออ แต่เราบ่เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่เราสามารถเฮ็ดได้อิหยังหั้นนะ แล้วก็แบบมันมีความกดดันก็ไปนั่งไห้ในห้องน้ำ ไปนั่งไห้ในห้องน้ำคุมื้อคุมื้อแบบ จั่งใดล่ะ พอกลับมาบ้านตอนแลงก็แบบ อืม จั่งใดก็มีความกดดันอีก นอนกลางคืน นอนกลางคืนก็อยู่บ่อยู่ก็น้ำตามันก็ไหลเองอิหยังหั้นนะ ก็เลยแบบว่า อืม เราสิเอาจั่งใดกับชีวิตดีวะจั่งซี้แหละ เพราะว่าก็เพิ่งแต่งงานกันใหม่ใหม่เนาะ บ่ทันได้ถึงปีอิหยังนี่นะ ไอ้ ถ้าเราสิกลับเมือบ้านก็คิดเห็น อั่น อนาคตบัดนี้ เออ ถ้าสิเลิกรากันก็คิดเห็นไอ้การ อั่น แล่นเรื่องจดทะเบียนอิหยังก็ใช้เวลงเวลา เออ ตั้งเป็นปี แค่เรามาอยู่นำกันแบบว่า อ่า บ่ถึงปีหั้นนะ ก็มีแบบการทะเลาะกันแหน่หน่อยหนึ่งจั่งซั้นจั่งซี้แหละ เพราะว่าเราเว้ากันบ่เข้าใจเนาะ อ่า ไอ้ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาบ้านเรา เดี๋ยวเราสิจับมือถือมาเว้า บางคำมันก็แปลบ่ตรงตัวหั้นนะ ก็เลยแบบว่ามีความเครียดมีความกดดันหลาย ตั้งแต่พู้นมาจนมาถึงตอนนี้ก็ยังแบบมีความเครียดมีความไอ้กดดันอยู่ อืม คือแบบตัวเองบ่เป็นอิสระนี่บ่หรือว่าแนวใด บ่มีความเป็นอิสระบ่ อืม ก็มีหลายเรื่องราวก็มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ peng ก็แบบว่าจักสิเว้าสู่พี่น้องจั่งพี่น้องฟังจั่งใดดีล่ะพี่น้อง อืม จนมาถึงเท่าทุกมื้อนี้ก็ได้มีลูกนำกันผู้หนึ่งแล้วก็ยังแฮ่งเริ่ม ตอนทำอิฐ peng หั้นคิดว่าถ้ามีลูกแล้วสามีก็อาจจะเปลี่ยนแปลง เออ เพราะว่าเลาหั้นเป็นคนที่แบบว่าบ่ให้เงินคนง่ายง่ายแต่เวลาการชอปปิงหั้นนะ เออ การซื้อเครื่องซื้อของนี่แบบบ่คิด อืม รู้แต่ว่ามันมียี่ห้อล่ะคือซื้อ พอซื้อมาบ่ใช้แล้วก็เอาไปถิ้มหั้นนะ อืม แล้วบัดทีนี้พักคลอดลูกหั้นนะ ก็มาเว้ากระแทกแดกดันเราว่า เออ เป็นเพราะจั่งซี้ล่ะ อ่า บ่มีเงินแต่ก็อยากได้ บ่มีเงินแต่ก็อยากได้จั่งซี้นะ มันแฮ่งเริ่มแบบหนักก่อนเก่า คิดว่าการที่เราจะมีความคิดแบบว่า เออ เข้ากับครอบกับครัว ตอนเราแต่งงานกันเราเป็นอ่าผัวเมียแม่นบ่บ่มีลูก เออก็คือต่างคนก็เป็นไอ้อิสระ เออ เจ้าอยากใช้อิหยังก็แล้วแต่อิหยังหั้นนะ แต่เพราะว่ามีลูกแล้วก็คิดว่าผัวนั่นก็สิมีการเปลี่ยนแปลงว่า เออ อ่า เห็นครอบครัวเป็นครอบเป็นครัวซะจั่งซี้นะ ก็ก็คิดเบิ่งก็ว่าเขาไอ้คิดบ่ได้บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะ แฮ่งมาเว้าตื่มว่าเรานี่รู้จักแต่อยากได้แต่บ่รู้จักมีความรับผิดชอบหั้นนะ อืม เพราะว่า peng ก็เป็นคนเว้าเองเนาะว่า peng หั้นอยากได้ลูก เออ พอได้ลูกมาแล้วคิดว่าอั่นสามีหั้นจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีอยากเห็นครอบครัวที่มีความสุขเนาะบ่มีหยังก็เออ ให้ลูกให้เมียจั่งซี้นะ แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือแบบ เป็นคนแนวใดก็เป็นคนแนวนั้นเนาะ <laughs> เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เว้ายืดเว้ายาวไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะ แต่ว่าก็อ่า ในเรื่องนี้ก็ peng ก็บ่รู้ว่าสิใส่หัวข้อแนวใดเนาะกับการใช้ชีวิตต่างแดนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย